สวัสดีค่ะ วันนี้มันเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ วันแม่นะคะ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พี่ใหญ่สวัสดีค่ะ มาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติกันนะคะ วันนี้ นำโดย ท่านผู้ใหญ่ของเรานะคะ ฮะเมื่อกี้กระติดมาด้วยนี่ยังไงอุ้ยอันนี้เป็นพนักงานลำเลียงต้นไม้นะคะ ปู่ก็มาช่วยปลูกป่าเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้อสมของเรา โอ้ยแข็งแรงแท้ๆสุดยอด
อนุสสุดยอด สุดยอ
สุดยอด
ด
แน่นอนจ้ะวะ อันนี้อกมอันนี้ก็อกมก็สุดยอดนะคะนู่น สุดยอดจริงๆเลย การลำเลียงไม้ เอาไข่มุกมาลงแล้วลูกแล้วเขตต้นนั่นเนี่ย เด็กๆก็ร่วมกิจกรรมด้วยนะคะวันนี้เด็กๆโรงเรียนโนนกุฎีของเรา น่ารักกันทุกคนเลย น้องน้ำหวานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสิลูก น้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์ น้องพิมพ์ปลูกยางเดี๋ยวให้ปูมาดึงให้ลูกให้ปูมาดึงให้โอเคน้องพิมพ์
หนูจะจับหนูผูกกับลูก
<laughs> เก่งเก่งเก่ง
ค่ะพอละค่ะ
เอากระดาษเอาถุงออกลูกเอาถุงออก เอาถุงออกเอาถุงออกค่ะเอาถุงออกเอาถุงออก ไหนไข่มุกไข่มุกได้ยังลูกไข่มุกได้ยัง ไหนไข่มุกเอาดินลงลูกเอาดินลงเก่งจังเลยนี่ทำเหมือนพี่เขตพี่เขตสวัสดีครับสวัสดียังสวัสดีครับ เก่งจังเลย แล้ว ยาเขียว
มา ปลูกให้ย่าที่ถ่ายลงเฟซให้ปังพวนดูดู
นู่นนะคะชาวบ้านประชาชนมาช่วยกัน นู่นเลยต่อจากไอออนิวเลยก็ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะวันนี้ เมื่อวานนี้ทำแล้วมีคนเข้ามาดูอย่างหลายเลยก็มี
ไปเองจับดี
สวัสดีค่ะพี่ทองมี เมื่อวานพี่ทองมีไปทำอะไรมาคะ
ค่ะคุณป่า ไปทำดอกไม้จันทร์เอ้ย้
โอ
จัดดอกไม้พวงหรีด
จัดพวงหรีดดอกไม้สด
ใช่ ใช่ดอกไม้สดเมื่อวานเนี่ย
โอ้ดอกไม้ เมื่อวานนี้
สนใจติดต่อได้นะคะ
ค่ะ
ทำเพื่อชุมชนค่ะไม่คิดตังค่ะ
ค่ะแจกเบอร์ไหมคะ
098129933326
โอเเคค่ะ โทรมาได้เลย
แต่ว่ารับแค่ในพื้นที่นอกพื้นที่ไม่รับ
<laughs> อยากโทรก็โทรไม่อยากโทรก็โทรนะคะ
บังคับให้เธอสวย
<laughs> บ้าอยากโทรก็โทรไม่อยากโทรก็โทร
รั บแค่เขตอำเภอขามค่ะ
รับแค่เขตอำเภอขามนะคะจัดดอกไม้สด
ฟรีค่ะฟรีฟรีสนใจ อุปกรณ์คุณซื้อให้เราเราไปทำให้ได้
เขาจะอยากไอ้นี่ไหมเฮ้อเขาคงไม่อยากจ้ะ โอ้มาแล้ว สวัสดีค่ะพี่ทองใส มาแล้วนะคะ ประธานจิตอาสาประจำตำบลของเราเด้อทุกงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เมื่อวานไปทำดอกไม้
ดอกไม้จันทร์อะไรนะพวงหรีดดอกไม้สดเนาะเมื่อวานนี้ไปทำพวงหรีดดอกไม้สดมา
ดอกไม้จันทร์
วันนี้เราก็มา
ติดต่อได้นะคะที่ประธาน
ปลูกป่า ปลูกป่าเด้
ไหนประธานไม่ได้รู้เรื่อง
อ
ประธานไม่รู้เรื่อง
ประธานสวัสดีค่ะ ประธานอยู่นี่ ประธานไม่รู้เรื่อง
ประธานไม่รู้เรื่องนะ เนี่ยเขามาจัดประธานไม่รู้เรื่อง
ประธานอยู่นี่นะคะเนาะประธานอยู่นี่ ประธานอยู่นี่
ตายตายเว้ยจะเจ้า
ไปแล้วนิชาการ วันนี้เธอแบกกับขาเปเอามาทำปลูกป่าเพื่อส่วนรวมนะคะเนาะ มาเหมือนกัน สุดรอ <laughs> สวัสดีค่ะ
หลาย
สวัสดี ให้ยายลาเห็นอยู่ยายลาเห็นไหมเนาะยายลาต้องเข้าไปดูในช่อง YouTube เลยยายลาถึงจะเห็นที่เนี่ย ครูมิวอสมของเราสวัสดีค่ะ อุ้ยเนาะขยันแท้ๆ โอ้ยนี่ ยาดอนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทำรุ่นให้พร้อมเด้อค่ะเด้อนี่ทำรุ่นของเก่าให้พร้อมของเก่าก็ขึ้นดีดีเนาะค่ะเนาะอู้ ขึ้นมา
โคนหายขยายโคนฮะ
ขยายโคนให้ ย่า สิทธิ์ <laughs> อยากจะย่าเสิร์ช
จ้าย่าสีจ้ามาปลูกต้นไม้จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องของขวัญโอ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ
กระโดดหนีจ้อย
ย่ามาปลูกต้นไม้ค่ะวันแม่ปลูกต้นไม้ให้แม่ค่ะ
ย่าสิทธิ์มาปลูกต้นไม้วันแม่นะคะเนาะ
ปลูกต้นไม้ให้แม่ค่ะ
โอ้ยมีแต่กิจกรรมดีๆของเรานะคะ ของหมู่บ้านโนนผักชีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ลง YouTube เลย เอาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอะไรนะ <laughs> มีความอายกล้องนิดนึง
แม่น่ะมา เขาไงเขามานี่นะ
โอ้ปู่มองเดินเข้ามาใกล้เราแล้ว รอเด้อค่ะเด้อที่ไหนเป็นคนไหนเยอะแยะไปหมดเลย มาแล้วแถวสุดท้ายแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้
โอ ยปอกเป็นนั่นน่ะปอกขนมมาปอกเป็น
้ว ปอกขนมปอกง่าย
ปอกถุงยางปอกไม่เป็น นี่
ปอกขนมปอกง่ายเด้อ
ย่า
ไหนโกมาเถอะโกมาแล้วนี่หนูมาปลูกต้นนี่แล้วลูกแล้ว
ย่า
แล้วมาปลูกต้นนี่มาแล้ว
อยากยังมายัง
ไหน เด็กๆเด็กๆนะคะเด็กๆทำความดี เพื่อเป็น
หาต้นไม่เจอแล้วต้นไหนก็ได้
ราช นั่นนะ นั่นไงลูก ไหนอะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะมาแถวสุดท้ายแล้วเนาะร่วมมือร่วมใจกัน จะเสร็จแล้ว อันนี้เป็นต้นเก่าที่ปลูกเอาไว้เมื่อ ปีที่แล้วเนาะ ก็ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็ เจอกันคลิปหน้านะคะส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ